จากเหตุการณ์ตอนที่แล้วที่ผมได้ Monarch กับซองจินวูไป
ไม่เอาไม่ได้ตัวโกง ไม่ชอบ
เฮ้ย Monarch
ได้ตัวภาพมัน โอเค โอเคไอ้ไทยโดนเกลียด
ภารกิจเรายังคงเป็นการตามหา Monarch ให้ได้หกตัวแต่เราได้ซองจุนวูมาตัวหนึ่งแล้วมาดูกันดีกว่าว่า อี พี สองกากสู่เทพสายฟรีซีรีส์นี้จะไปสุดได้แค่ไหนกันเชียว เริ่มต้นมาคือผมจะสุ่มหา fortune ให้ตัวฟาร์มทั้งสองตัวถ้าย้อนความไปดูคลิปที่แล้วเนี่ยคือผมเหลือ reroll อีกตั้งหนึ่งร้อยเก้าสิบสองนะครับจนมาถึงคลิปนี้เนี่ยก็มีสองร้อยกว่า reroll แล้วผมก็ดีใจเว้ยเพราะเราต้องหา Monarch ตั้งหกตัวนะครับ reroll เนี่ยต้องเก็บไว้เยอะๆเหลือตั้งเยอะเอาไปใช้กับตัวอื่นได้เยอะแยะแต่นั่นคือความคิดที่ผิด ทำไมหน้ากูโทรมจังวะแล้วมันก็ถึงเวลาที่เราต้อง reroll ครับผม คือตอนแรกเรามีสองร้อยกว่านะครับผมสุ่มมาจนเหลือหนึ่งร้อยสิบเจ็ดแล้วคือผมจะหา fortune เว้ยนะแล้วเมื่อกี้มันออก Dead Eye สองรอบนะครับ <laughs> ขอเหอะ fortune นะครับ โอ้โห มันไม่ออกเลยนะ โอ้โหบลิด คือมันออกทุกเหลืองเลยครับยกเว้น fortune นะฮะ เฮ้ย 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 หลังจากสุ่มจนถึงสามสิบ reroll นะครับผมก็ได้ตัดสินใจที่จะเปลี่ยนเซิร์ฟเนี่ยปกติผมไม่เคยเปลี่ยนเลยนะก็ลองดูหน่อยแล้วกันเผื่อจะมาให้หลังจากเปลี่ยนเซิร์ฟเสร็จก็ลุยต่อสิครับ ขอลอง fortune นะครับ ขอลองครับ โอ้เหลืองออกเต็มเลยแต่ไม่ใช่ fortune นะเดี๋ยวเนี่ยออกมาอีกแล้วนะ เนี่ย โอ้โห เดี๋ยวนะ สองร้อยกว่าโลไม่ได้เลยครับ บ้าไปแล้วก็ตามนั้นครับผมก็ไม่น่าเชื่อนะว่าจะต้องผิดหวังนะครับไม่น่าเป็นไปได้แต่ก็เป็นไปแล้วไม่ออกเลยใครก็ได้เท่าไหร่กันบ้างก็บอกนะครับพิมพ์มาใต้คอมเมนต์เลยฉะนั้นครับเราก็จะเป็นตาของ Love Portal นะครับผมเราเก็บแต้ม Love นะครับเพื่อที่จะไปแลก reroll ในอนาคตแต่ว่าตอนนี้เอามาแลกเงินก่อนเพราะผมจะ Evo แร็กนานั่นเองเพราะเนื่องจากคลิปที่แล้วเนี่ยเราได้แร็กนามานะครับผม
ทำไม skin เขาไม่ทำขายได้ ได้เอามาทำ เอ
อีโวเลย
ส่วนตัวต่อไปที่ผมเล็งจะทำไว้นั่นก็คืออิจิโกะนั่นเองนะครับแต่ว่าของไม่พอนะต้องไปฟาร์มก่อนก็หลังจากที่บอสรัชมันรีนะครับผมผมก็ทำการฟาร์มมานิดหน่อยนะฮะเพราะฉะนั้นผมก็จะแลกดาวนะครับผมเพื่อที่จะไป
ไม่มีดาวแล้วค่ะ
อีโวให้อิจิโกะนะครับซึ่งแลกจากบอสรัชเนี่ยล่ะเห็นแต่มันเหลือก็แลกเงินมาด้วยนะครับพร้อมกับแลก reroll มานิดหน่อยนะฮะเงินเอาไป อีโวส่วน reroll ก็เอาไปลุ้นฟาร์มต่อ ว่าจะได้ fortune ไหม ของพร้อมเงินพร้อมจะรออะไรก็อีโวเลยสิครับ จริงๆก็อยากทำ stat ให้อิจิโกะอยู่นะ แต่ว่าทรัพยากรตอนนี้เราค่อนข้างน้อยครับ เดี๋ยวค่อยมาย้อนทำให้ทีหลังก็ได้เนาะถ้าถามว่าทำไมต้องทำอิจิโกะอิจิโกะครับเป็นตัวพิเศษที่จะได้ boost จากทุกอีเวนต์เลยนะ หรือว่าเป็นตัว bug นั่นเองนะครับ จริงๆมันไม่ได้ bug หรอกเกมมันออกแบบให้เป็นอย่างนี้นะครับเพื่อจะเอาไปแบกแอน raid นะครับผมเพื่อที่เราจะได้เดินหน้าอีโวซองจินูกันนั่นเองมันก็ถึงเวลาที่เราต้อง reroll หา fortune อีกรอบหนึ่งครับ ขอร้องละโอ้โห golden fortune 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 เออโหหุย yes ออกมาก็มาสุ่มให้ทาการโลดาต่อเลยนะครับผม โอเค โห marksman โอ้โห ไม่เจอว่ะครับ หลังจากสุ่มรอบนี้ไม่ได้ครับ ก็ตกดึกครับ ผมก็ไปแลก reroll มาเพิ่มนะฮะ What the hell ฮะ อะไรวะเนี่ย งงหยัด ขอ fortune ได้ไหมครับ ให้มันจบจบ ให้มันจบจบไป จบที่รุ่นเรา fortune เถอะหนา สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขอลองละ โอ้โห โอ้พอสุ่มไม่ได้สักทีเนี่ยมันก็คับแค้นใจครับผมก็เลยเป็นแลก winter นะฮะ ซึ่งมันสามารถใช้แต้มของขวัญเนี่ยแลก reroll มาได้ก็จัดเลยละกัน ออกให้กูเถอะ <laughs> ขอร้องละ เชื่อมั่นและมั่นใจ มา golden มา ฟอ fortune fortune ไม่ใช่ golden โอ้ marksman ว่ะ fortune ได้ไหมครับ fortune เถอะนะ เฮ้ย มันออกยากขนาดนี้เลยเหรอผมเปลี่ยนเซิร์ฟดีกว่า หลังจากเปลี่ยนเซิร์ฟเสร็จก็ลุยต่อที่ สามสิบ reroll มาดูกันว่าจะได้หรือไม่ เฮิบเฮิบเฮิบ เฮิบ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  เฮิบเฮิบ เฮิบ มันต้องมาแล้วแหละ โอ้โห marksman มันลงไปอีกแค่อันเดียวอะ ขอได้ไหม เฮ้ย สวย สวย yes หมดรวมๆไปก็เกือบ สามร้อย ได้มั้งนะฮะ ใครรู้ว่าเท่าไหร่ใครนับก็พิมพ์มาได้นะครับ ในคอมเมนต์ขี้เกียจนับเอง <laughs> วันต่อมาเนี่ยผมก็ตั้งใจที่จะลงแอน raid นะครับผมค่าบอสห้าสิบ รอบ ผมยังไม่ได้เล่นเยอะเลยนะครับ เล่นไป สองร้อยยี่สิบ นะฮะ มีเหรียญอยู่แค่ สองร้อยยี่สิบ ในบรรดาของที่อยากได้นี่น่าจะเป็น reroll มากที่สุดละ <laughs> ไปครับลุยเมื่อกี้มันขึ้นว่าอะไรอ๋อ red key เราครบแล้วนะครับก็มันเก็บได้แค่อันเดียวแหละเนาะไปลุยคือผมลองเอาแล็กหน้ามาเล่นโหมดนี้ตีโคตรจะแรงนี่ขนาดไม่ได้เอา buff ที่แบบเกี่ยวกับการโจมตีมานะครับมีแค่ Exterminator ที่เกี่ยวนะฮะจริงๆ Exterminator มันก็ได้มาเยอะแล้วแหละแต่ว่าโอ้โหมันก็แรงเวอร์เกินพี่ชายนี่อัพยังไม่เต็มนะเนี่ยอัพเต็มอยู่ที่ห้าแสนแปดนะครับเหมือนจะยังตีไม่ครบ stack ด้วยเดี๋ยวรอให้มันเก็บ stack ไปเรื่อยๆกันอุ้ยหกแสนสองแล้วดูดิ จากนั้นก็นั่งเล่นไปสักพักครับก็เพลินๆชิวๆนะครับผม
ไป
ภาคสุดท้ายแล้วเจไม่ได้ดู
ภาคสองก็ได้ภาคสามพอเลย
โอ้
รอจัด
ไอ้เหี้ยแม่ง drop red key มาให้กูอีกกัน ผมก็เล่นสลับไปสลับกันมาเรื่อยๆเลยครับก็มาเล่น Legend Stage เพื่อที่จะหาปู่ไฟนะครับผมก็ตัวนี้นะฮะบอกเลยกว่าจะได้โอ้โหโคตรนานโอเคครับคุณผู้ชมหลังจากที่เราเคลียร์ไปหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ลาบในที่สุดเราก็ได้มาแล้ว <laughs> กว่ามันจะ drop ให้เราโอ้โหแทบจะร้องไห้ผมใช้เวลาหาเยอะมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเราจะไปสุ่ม trade ให้ปู่แกสักอันหนึ่งนะฮะคือผมเห็นปู่ตัวนี้ก็ไปหลายเกมแล้วนะแต่ผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันมาเอ้ชื่อมันจริงๆชื่ออะไรนะฮะโอเคเราพอใจกับ trade เท่านี้แล้วนะครับเอาไว้เท่านี้ก่อนนะฮะไม่อยากเสียเยอะจริงๆอยากเก็บไว้เยอะเออพูดอะไรนะใครรู้ชื่อปู่ตัวนี้จริงๆก็เม้นมาหน่อยนะฮะโยโมมาตะไหนดูของที่ต้องใช้ อีโวครับขาดแค่สีแดงนะแล้วก็ Takedown แล้วก็โกครับโอเคซึ่งเราจะ reroll stat ให้ปู่แกก่อนปู่ฮะขอ stat แบบแซดได้ไหมเฟี้ยวๆเลยอ่ะขอเฟี้ยวเงาะเลยได้ไหมขอหมุนอู้ โอเคครับหา stat ให้ซองจินวูบ้างหน่อยปั๊บอุ้ย S ว่ะแลกนาครับโอ้ยแลกนาก็ stat สวยอยู่แล้วนะยังไม่เปลี่ยนแล้วกันเปลี่ยนไปเลยดีกว่าเอา เอส พี เอ ก่อนปั๊บต่ำกว่าเดิม <laughs> เดี๋ยวค่อยมาสุ่มใหม่นะฮะเล็มก็ด้วยไปโอ้โหอิจิโกะครับปั๊บต่ำกว่าเดิมอีกิตล่ะโอเคก็ stat เป็นที่น่าพึงพอใจอยู่นะเดี๋ยวเรา feed อาหารให้ปู่แล้วพาปู่ไปเก็บ Takedown ที่ Winter กันนะจ๊ะโอ้โหอาหารไม่พออีกเหรอเนี่ยอ่ะเมื่อห้าเจ็ดไปก่อนไปสุ่มตัวมา feed หน่อยแล้วกันนะฮะหาเงินด้วยปั๊บปั๊บปั๊บแบบอลูกาดจะโผล่ไหมอะไรเงี้ยนี่อลูกาดไหมเพชรหมดสวยไปครับพาปู่ไปลง Winter tier สิบนะฮะเรามาลงตาแรกนะครับก็แพ้นะครับเพราะว่าตานี้ผมตัวยังไม่โหดเท่าไหร่นะครับก็ไม่เป็นไรถือว่าได้เก็บ Takedown ไปนะตาที่สองนี่ไม่มีปัญหาครับสบายสบายชิวๆพอจบก็ย้ายถิ่นฐานมาที่นาเมกกันต่อครับก็สบายสบายเหมือนเดิมนะฮะด่านนี้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ หลังเล่นมาสามเกมนะครับ กี่เกมนะจำไม่ได้แล้ว ก็ take down ครบเรียบร้อยนะครับผมเก็บโคตรเร็วเลยนะ Winter นะฮะมอนเยอะมาก ฉะนั้นเราจะไปอีโวกัน ทุกคนเบื่อหรือไม่กับการที่ต้องมาเปิดคอม เอ เอฟ เค เกมไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เปิดทีก็ค่าไฟพุ่งกระฉูด วันนี้ผมมีทางออกให้ทุกคนนะครับนั่นก็คือแอป ยู จี Phone บริการ cloud phone นะครับที่ราคาถูกมากๆ โดย ยู จี Phone จะเป็นเหมือนดังโทรศัพท์เครื่องที่ สอง ของเราที่เปิดได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ สามารถโหลดได้จาก Google Play App Store หรือ Windows Store นะครับผม แต่ว่าใครที่ไม่สามารถโหลดได้สามารถใช้ผ่านเว็บก่อนได้เลยครับผม Starbucks รับเติมเกม Roblox game pass ตาม map ต่างๆ ห้า นาทีก็ได้ของแล้ว หรือถ้าอยากจะเติม Robux ก็ยังมีเช่นเดียวกัน คุ้มค่าและรวดเร็วแน่นอน มีให้เลือกสรรกันหลาย map Anime Defender All Star Tower Defense Anime Vanguards Blox Fruits Baseball ก็ยังมี แวะไปดูกันก่อนได้ที่ Starbucks เลยนะครับ ดี ซี Shop รับบริการรับเติม Robux ราคาคุ้มค่า รับกด game pass ใน map ต่างๆ แถมบางทียังมีกิจกรรมแจกของให้ลูกเพจอีกด้วย แหมเป็นร้านที่ดีก็ต้อง ดี ซี Shop เลย ถึง stat จะไม่ได้ดีเวอร์วังอลังการ แต่ว่ามีเวลาค่อยทำนะครับ ทรัพยากรยังมีไม่ค่อยเยอะตอนนี้ ขออนุญาตเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้นะครับเราขาดสีแดงอีก สิบห้า เลยเหรอโอเค งั้นเราจะซื้อสีแดง สิบห้า อันนะครับ แต่เราก็จะขาดสีเขียวอีก ห้า อัน เดี๋ยวเราไปซื้อตลาดเอานี่ฮะสีเขียวอีก ห้า อันนะครับ แล้วก็ขาดโก ซึ่งเราจะไปแลกเอ่อ Winter Shop แลกโกไม่ได้เนาะ <laughs> งั้นเราจะไปแลกเอ่อ rate ของซองจินวูก่อนแล้วกันนะครับ ขอหน่อยนะ ขอ สามหมื่นนะฮะปั๊บเรามีอยู่ หกร้อย เหรียญเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเก็บไว้แลกของเนาะจริงๆต้องใช้มากกว่า สามหมื่น นะครับ เพราะเราต้องซื้อของใน shop เก็บ level reward ก่อนนะครับแหมเพื่อเจ็ดสิบแล้ว นี่ครับ ซื้อไปเลยห้าโตนะฮะ แล้วมันก็ถึงเวลาที่เราจะอัพปู่นะครับผม ก็ขอเรียกมันว่ายาโมะก่อนแล้วกันนะ ไม่รู้ปู่มันชื่ออะไร <laughs> เรียกอาจารย์แดงแล้วกันไปครับอาจารย์แดง อุ้ยอาจารย์แดงติดไฟ yes นี่ครับผมเราในที่สุดเราก็ได้มาติดรหัสเป็นที่เรียบร้อยนะฮะไหนลองใส่ cosmetic ดูสิโอ้เอาแขนขาดด้วยเหรอ เออเฮ้ยเท่ดีเว้ย แล้วผมก็มาเล่น Portal เรื่อยๆนะครับ เป็น Love Portal นะครับ เล่นกับเพื่อนกัน สาม คนก็สลับกันไปสลับเล่นกันมานะฮะ เพื่อที่จะได้แลก reroll นะครับ เป็นประโยชน์ต่อเรามากๆนะฮะ ส่วนแอนเลดนะครับเราก็ฟาร์มมาเรื่อยๆนะครับ จนตอนนี้มี สี่สิบหกทับห้าสิบนะครับผมก็เล่นโคตรนาน ฟาร์มเหรียญไปด้วยนะครับ ก็ถือว่าได้เก็บแลก reroll ในอนาคตไม่เป็นไรมั้ง <laughs> หลังจากเราเล่นครบนะครับ quest ต่อไปที่เราต้องทำก็คือเราต้องสละ mythic ไป สามสิบ ตัวต้องสละ mythic สามสิบ ตัว ซึ่ง mythic ที่เรามีตอนนี้นะครับที่พอจะสลัดได้นะก็มีหนึ่งนะฮะแลนเซอร์ก็น่าจะได้อยู่ละสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเอ้ยเก้าดิกูโจไม่นับ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดนะฮะประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ตัวเราขาดอีก สิบ ตัวคุณผู้ชมคิดว่า สองหมื่น เพชรนี่จะได้ซื้อไหม ยังไงก็ไม่มีทางใช่ไหมผมก็คิดนั้นเหมือนกันผมก็เลยจะลองลองดูสักหน่อยแล้วกันเพราะเรามียานี้อยู่ครับยาอยู่ไหนวะนี่ฮะ luck super luck potion นะครับเรา craft มานะไปใส่เลยดีกว่า สองหมื่น เพชรเผื่อได้อลูกาด <laughs> เผื่อจะมีชายนง shiny โผล่มาด้วยนะแป๊บ กดรัวๆเลยแล้วกันนะครับใครที่กำลังทำ quest นี้อยู่และดูคลิปนี้อยู่นะครับอย่าไปหาสุ่มตู้วาเลนไทน์นะเพราะมันสลับตัวนี้ไม่ได้นะครับมันจะติด quest line นะครับซึ่งทำให้ไม่สามารถขาย unit หรือว่าสละ unit ตัวนี้ได้นะครับซึ่งผมไม่รู้นะฮะตอนสุ่มก็จะสุ่มหาวาเลนไทน์มาแล้วนะครับก็เซ็งเป็ดเลยเราก็ได้ลิเลีย shiny มาด้วยนะครับผม <laughs> shiny ออกเฉยเลยงงผมไม่มีภาพเลยครับสิบตัวนะเหลือ แปดพัน เพชรละเอ้าได้มาอีกตัวหนึ่งนะครับอุ้ยได้มาอีกตัวสวยขออีกขออีกอุ้ยได้มาอีกสวยขออีกจะถึงไหมจะถึงไหมสิบตัวออกหน่อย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 นะครับอุ้ยสวยขออีกได้ไหมอุ้ยสวยขออีกก็จะหมดจะหมดแล้วอ้าว inventory เต็มลองไปถอด shiny ดูก่อนครับเผื่อเราได้ shiny มาหลายตัวอ๋อได้มาตัวเดียวนะฮะก็ถอดไปก่อนแล้วกันเนาะเพราะยังไงก็เอาไปย่อยอยู่แล้วครับอ่ะได้ห้า reroll พวกนี้ก็ขายให้หมดเลยแล้วกันไปโอ้ไม่ออกว่ะโอเคเราลองอัพรับอันนี้เผื่อจะอุ้ยสุ่มได้อีกสวยตรงนี้มีอีกไหมสวยได้อีกสวยได้อีกได้อีกว่ะแล้วเราไปตรงเพย์ครับ enemy index ปั๊บอุ้ยร้อยยี่สิบเองเหรอให้น้อยจังมี milestone ไหมไม่มียังไม่เออวันนี้ยังไม่ได้เล่น bounty เลยนะครับผมคิดว่าหลังจากนี้เนี่ยผมจะเริ่มเก็บ bounty แล้วมันจะได้วันละสิบ reroll นะครับซึ่งผมมองว่ามันคุ้มมากๆเออไป เจ็ดพัน เพชรที่เหลือครับเอาให้หมดปั๊บเผื่ออาลูกาจะออกไหมหวังหน่อยนะฮะสุ่มทั้งทีต้องหวังให้สุดโอ้ mythic ไม่ออกเลยเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะเหลือพันแปดแล้วเหลือพันหนึ่งแล้วกำไม่ออกเลยเว้ยหายแล้ว <laughs> อ่ะกดอีกสักหน่อยครับเจ็ดรอบไปหมดฮะไม่ออกเลย mythic รอบนี้อ่ะเราลองกดสละตัวไปดูก่อนนะครับหนึ่งนะฮะหนึ่งเอ๊ะคืออะไรนะเนี่ย sacrifice อ่ะหนึ่งตัวนะครับไปสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าเอ้าทำไมผมสละวาเลนไทน์ตัวนี้ไม่ได้วะเอานี้ไปก่อนสิบเอ้ากดไม่ได้วะเรามีเราสละไปกี่ตัวแล้วครับเฮ้ยไม่ใช่ดิกดดูไงนะนี่เราเหลืออีกสิบสี่ตัวว่ะโอ้โหอ่ะหนึ่งสองทำไมผมสละวาเลนไทน์ไม่ได้วะ bug เหรอเนี่ยกดไม่ได้ครับเกิดอะไรขึ้นตามที่บอกครับตัวมันขายไม่ได้สละก็ไม่ได้เพราะมันติด quest line เลยครับผมน่ารำคาญมากอันนี้งงตอนนี้สิบเก้าตัวแล้วครับขาดอีกสิบเอ็ดตัวกับเพชรที่เหลือสี่สิบเอ็ดมันแลกรีลง reroll เก็บไว้ด้วยนะครับแลกให้หมดเลย ปั๊บ แลกนิ้วด้วยแลกมาเอาเอามาซื้อ reroll เท่านี้ก็ได้ reroll มาเยอะละกลับมามีหนึ่งร้อยสามสิบเก้าอันผมก็แวะมาเก็บ bounty ต่อนะครับคือมันคุ้มมากๆมันได้วันละสิบ reroll แถมเพชรอีก ห้าพันแปดร้อย นะครับคือแบบโอ้เล่นเถอะนะฮะ <laughs> คุ้มจริงคุ้มจริงครับ แล้วผมก็มาไต่หอคอยนะครับเพื่อที่จะเก็บเพชรมาสละให้ซอกจินวู quest นะฮะไอหอคอยเนี่ยมันได้ reroll ค่อนข้างเยอะนะครับผมก็ไต่เก็บไว้แล้วกันก่อนที่มันจะรีนะ
ก็เป็นการของโยโซล่านะเชื่อว่าถ้าเราได้ถ้าเราได้สกูแวนการ์ดมา xwin ก็น่าจะดีกว่าโซล่านะซึ่งผมไม่ค่อยชอบตัวนี้มันทำยังไงให้ซี นารูโตะอีอะ
โกโจ
โกโจ what the what the fuck
นะครับผม ไม่ได้อยู่ในตู้ด้วยซ้ำ
เนี่ยครับ
โอ้ไม่ออกเลยนะครับอุตส่าห์แต่งตัวสุด cool เลยนะเว้ยเฮ้ยบทนี้แม่งโคตรเท่ว่ะ
ได้ตัวเดียวเว้ย เส้นบัวเส้นบัวเส้นบัว
ฮ่า
อย่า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 
ท่าแม่งโคตรฮาเลย
แต่นะมึงเห็นไหมนะมีคนชัก
วันต่อมาครับผมก็เลยตัดสินใจที่จะสละตัวที่มันเหลืออยู่ใน Inventory เลยแล้วกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแลนเซอร์โกโจอะไรพวกนี้นะฮะ แล้วผมก็ไปสุ่มเพิ่มมาอีกตัวนะครับ แล้วเราก็ได้เป็นเทนเงินขึ้นมานะครับ ก็เอาไปย่อยตามสูตรเหมือนเดิม โอ้เทนเงิน แล้วตอนนี้มันก็ขาดอีกตัวเดียวผมก็ใส่เวจิต้าไปให้ใน Red Key เลยนะครับ ก็ quest เปลี่ยนเป็นเสกเงา ห้าพัน ตัวเรียบร้อยแล้ว แล้วผมก็ไปเจอวิธีปล่อยเงาเร็วๆมานะครับ ถึงว่าเกมเราจะแพ้นะครับ แต่ถ้าเรามีการ์ดเพชรอีกสามใบปล่อยให้เกมแพ้ไว้แล้วเรากดเสกเงาเรื่อยๆนะครับ มันก็ยังสามารถเสกได้อยู่นะฮะ อันนี้คือดีมากๆนะครับ ผมก็ใช้วิธีนี้แหละในการฟาร์มเงาเนาะหลังจากผ่านมา สาม ชั่วโมงกับการกด summon ไม่หยุดนะครับ <laughs> ได้เวลาไปเช็คละว่าเรามีเท่าไหร่ ไป ถึงเวลาแห่งความเป็นจริงครับ ก่อนอื่นเลิกใส่ cosmetic อันนี้ก่อนเพราะว่าแสบตามาก <laughs> ดู Red Key ครับ เฮ้ย ขาดอีกนิดเดียว ไม่นะ ไปครับงั้นเราจะไป Infinite Mode เลยแล้วกัน รีบไปด่วนๆเลย ขาดอีกนิดเดียวเป็นไปได้วะคือผมคำนวณไม่ค่อยถูกนะครับว่าชั่วโมงหนึ่งมันจะได้เท่าไหร่ เพราะบางทีมันเหมือนมันมีการ summon ทับซ้อนเกิดขึ้นนะ อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันนับยังไงนะ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ จากการคำนวณคร่าวๆนะครับ ผมต้องกด skill สี่รอบนะ ซึ่งเราจะกด ห้า เลยแล้วกันนะครับ เพื่อเอาชัวร์ไว้ก่อน <laughs> อันนี้ก็รอบหนึ่งแล้วครับ ไปรอทำไม หลังจากทำ quest มากันอย่างยาวนาน เป็น quest ที่ทรมานที่สุดในชีวิตละ ได้เวลาที่เราต้องบอกลาอีกริสของเราแล้วนะครับ <laughs> ลาก่อนนะอีกริดนะครับ เราต้องกดสละชีพอีกริดไปเรียบร้อยครับ แล้วเราได้น้ำมันเราได้มาแล้วนะฮะน้ำยา Elixir of Life อ๋ออ๋ออ๋อใช้ไงวะแล้วเอาสกิลไปกดเกรดตรงนี้ป่ะใช่ไหม Evo Evolution โอ้โห โอ้ยังวินเมื่อกี้น่าโยก S มาให้ เดี๋ยวทำ stat ให้ซองจินวูก่อนดีกว่า มีไหมมีสต <laughs> กดย้าย stat ใครได้บ้างครับ คือ stat มันอยู่ที่ตัวอื่นหมดเลย เป็น stat range ของ Ragnar นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์นี่เยอะไหม เยอะไม่เยอะไม่รู้ แต่ Z บวกมันสวยย้ายไปก่อน <laughs> โยกไปครับ เรียบร้อยฮะในแรกหน้าเราจะกลับมาเป็นเวลหนึ่งใช่ไหมโอเค แล้วก็ damage ของชาแฮอินครับ ไปฮะ let's go เรียบร้อยซองจินวูเราเป็น stat เขาจะโหดเขาจะอันตราย แล้วเราก็พร้อมที่จะ evolution อุ้ยมาแล้วว่ะ โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหหลังจากเสียสละเวลาไปทั้งชีวิตของเรา มาแล้วครับ skin monarch ของเรา เอาพี่แกไปรีวิวดีกว่านะกดล็อกไว้เลยกด favorite ตัวแรกเออ <coughs> ไปดู cosmetic หน่อยสิ <laughs> เขี้ยวเท่ปิด low detail ก่อน อยากเห็นเต็มๆอ่ะ โอ้โห ทำไมมีดมันไม่มีแสงอะไรเนี่ย มีดมันดูกระรอมจัง <laughs> ในที่สุดครับ เราก็ทำได้แล้วนะฮะ มาครับ เรามาลองใน sandbox กันดีกว่านะฮะว่ามันจะเกร่งเกร่งกราดได้แค่ไหนเชียววางไปละ damage เริ่มต้นครับ เราอยู่ที่ สามหมื่นห้าพันเลยเหรอทำไมมันถึง สามหมื่นห้าพัน วะ อันนี้มันก็ดู สองหมื่นหกพัน เองนะ เออ ดู passive สิ unit ตัวนี้มีหลอด mana ทุกครั้งที่ unit ตัวนี้เสกหรืออัญเชิญตัวออกมาจะเสีย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ mana ทั้งหมด และทุกๆ ครั้งที่ศัตรูถูกจำกัดกำจัด unit ตัวนี้ก็จะได้ สองเปอร์เซ็นต์ mana กลับมา และทุกๆ ครั้งที่ mana ถูกสูญเสียไป damage จะเพิ่มอีก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่ง stack กันได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกๆครั้งที่ summon ของเราตายอยู่ในระยะของ unit ตัวนี้ มันจะเพิ่ม damage ห้าเปอร์เซ็นต์และ stack กันได้มากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และ stack นี้จะถูก reset หลังจาก unit ตัวนี้โจมตี อ๋อ ก็คือ stack ไว้แล้วก็ตีได้หนึ่งครั้งแล้วมันก็จะ restack ใหม่อย่างนั้นหรือ อืม ถ้ามันอยู่ตลอดก็คงโกงอะเนาะ และถ้าเกิดไม่มีการอัญเชิญใดๆอยู่บนเส้นทางบ้านเส้นทางการเดิน unit ตัวนี้จะเพิ่มระยะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และ สามสิบเปอร์เซ็นต์ damage อ๋อ นี่คือที่มาของ damage ที่เพิ่มขึ้นนั่นเอง อันนี้งงๆว่ะ อันสุดท้ายผมงงนะครับ unit summon ของ unit ตัวนี้ อ๋อ summon ของ unit ตัวนี้จะได้เลือดเพิ่มขึ้นอยู่กับเปอร์เซ็นต์ของ mana ที่เหลือหลังจาก summon นะครับ ก็คือถ้า mana เต็มยิ่งเลือดเยอะนะฮะ อ่า แล้วมัน summon ไงอ่ะ <laughs> เยอะเล่นเล่นไม่เป็นนะเด็โอ้แต่อย่างอื่นครับ เรามาดู damage ทีละขั้นก่อน ขั้นเบื้องต้นเลยคือ สามหมื่นห้าพัน นะฮะ อันนี้ stat Z บวกหมดเลยนะครับ ถึงว่าเปอร์เซ็นต์จะดู top ไม่ top อันนี้ไม่รู้เหมือนกันให้ทุกคนไปดูเอาเอง อัปเกรดหนึ่ง สี่หมื่นอัปเกรดสอง สี่หมื่นสอง อัปเกรดสาม สี่หมื่นสาม แปดสอง อัปเกรดสี่ สี่หมื่นหก อัปเกรดห้า สี่หมื่นเจ็ด อัปเกรดหก เป็นอัปเกรดที่ damage จะดีดขึ้นไปเป็นแปดหมื่นเลย อัปเกรดเจ็ด เก้าหมื่นห้าพันครับ อัปเกรดแปดแสนหนึ่งอัปเกรดเก้าแสนหนึ่งหมื่นสองพันอัปเกรดสิบแสนหกหมื่นเจ็ดพันอัปเกรดสิบเอ็ดแสนแปดหมื่นเจ็ดพันอัปเกรดสิบสอง สองแสนห้าหมื่น โอ้ยไม่ได้ดูท่าโจมตีเลยอะพลาดสิ่งที่ดีที่สุดไปได้ยังไงครับไอวิน ไหนดูตีท่าแรกนะฮะอ๋ออ๋อแอคอยู่แอคอยู่อ๋อเป็นอีกิตตีครับตอนแรกนะฮะไหนดูซิอ่าเป็นการโจมตีของอีกริดนะครับเปลี่ยนท่าครั้งแรกครับเป็น แอล อี โคนแบบนี้นะฮะอ่าเป็นการประสานกันหรือเปล่า หรืออีกิตตีตัวเดียววะเอ้าทำไมเอฟเฟกต์กูมองไม่เห็นวะเนี่ยโอ้ low detail ก็ไม่ได้เปิดนะอ่าไม่เป็นไร เปลี่ยนอัปเกรดเป็นอีกขั้นหนึ่งครับ เปลี่ยนท่าอีกรอบนะฮะ อันนี้เอ่อเอฟเฟกต์กูเป็นอะไรเนี่ยกราฟิกก็เปิดสุด low detail ก็ไม่ได้เปิดสงสัยจะ bug ครับ ไม่เป็นไรนะฮะ เปลี่ยนโจมตีอีกท่าหนึ่งอู้ชอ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 อุ้ยนี่โคตรเวอร์อะ วันนี้เวอร์จริงนี่เวอร์จัดนะครับ ไหนลองกด skill อ๋อ นี่ไง shadow ใช่ไหมอ่าเลือกได้ว่าจะเอาตัวอะไร ถ้าเป็นอันแรกนะครับก็คือให้กำเนิดตัวที่เราฆ่ามาเรื่อยๆนะฮะ เป็น arise แบบปกตินะครับผม ยิ่งฆ่าก็จะยิ่งเกิดนะครับแหมนี่ mana แบบโหลดลดโคตรเร็วเลย อันนี้ผมลองอัปเกรดสุดนะครับ ดูว่าเลือดมันจะตามอัปเกรดไหมลองเป็นตัวนี้นะฮะ เป็นหมี ไหนลองเสกหมีออกมา เห็นหมีหนูไหม หมีเลือดสี่แสนหนึ่งโอ้ แล้วเนี่ยฮะ steel อันนี้น่าจะเป็นไอออนปะนี่เลือด โอ้ เลือดสี่แสนเจ็ดห้าแสนห้าแสนหนึ่งอ๋ออ๋อมันไม่เดินเหรอ อ๋อ มันไม่เดินครับ มันเฝ้าอยู่ตรงนี้เลย ต่อมาเป็น healer ครับ ก็คือ heal ห้าเปอร์เซ็นต์ของ summon ของเราทุกตัวนะครับ คือ Max เอช พี เท่าไหร่ก็จะ heal ห้าเปอร์เซ็นต์ของ Max เอช พี เท่านั้นทุกๆ ห้า วินะฮะ ต่อไปเป็นเบรุนะครับ เบรุเป็น summon ที่แกร่งที่สุดบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ Max เอช พี for subsequent Beru summon by this unit คืออะไรวะ อ่ะ ลองเสกออกมาดูก่อนสิ นี่ครับเบรุเหมือนมันจะ summon ได้เองเหรอหรืออะไรอ่ะ โอ้ย โอ้ย เสียงลมคำราม ฟ้าครามทำมืดมัว หัวใจสลาลัว นะครับเบลุนะฮะเอาเราขายอ้าวขายปุ๊บแม่งขายหมดเลยเว้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เราให้มันวิ่งเร็วๆหน่อยสิขี้เกียจรอวิ่งเร็วอีกได้ไหมอ๋อเนี่ยมาแล้วมาแล้วเนี่ยมาแล้วลุยเลยเบลุเบรุเบลุอู้คำรามชนชนชนอ่าเป็น เอ โอ อี เล็กๆนะเหมือนว่าจะเป็น เอ โอ อี เล็กๆนะครับไหนลองคำรามอีกทีสิอ้าว <laughs> ไม่ทันคำรามเบลุกูแตกผมอยากลองไอออนว่ะแต่ว่ามันต้องเดินให้ถึงใช่ไหมเนี่ยลองไอออนไว้ตรงนี้เลยหูเลือดมันยิ่งเก่งว่ะแบบยิ่งเสกยิ่งเก่งว่ะไอตัว summon พวกเนี้ยผมปรับ strong enemy ให้เยอะเลยแล้วก็วิ่งเร็วๆด้วยมาผมอยากรู้ว่ามันจะตีไหมนะครับระยะมันไกลแค่ไหนวะเนี่ยอุ้ยห้าสิบสามเลยนะไม่ใช่เล่นๆนะครับเนี่ยโอ้โดนฟันหมดฮะโดนฟันพ่อฟันไม่เลี้ยงเลยนะครับมาแต่ถึงไอออนแล้วถึงยังถึงแล้วครับพี่แกตีไหมผมอยากรู้ว่าพี่แกตีหรือว่าแค่ยืนเฝ้าอ๋อเพราะมันเพิ่มเพิ่มเลือดเรื่อยๆเลยนะเนี่ยดูดิฮะเหมือนพี่แกไม่น่าจะตีว่ะเออพี่แกยืนเฝ้าอย่างเดียวเลยนะครับโอ้ เหมือนเป็นป้อมปราการด่านหนึ่งสบายสบายอ่ะเราลองกด skill นะครับโอ้โหดูโอคืออะไรไหนกดเอออู้ยอู้ยอ๋อเป็นการโจมตีคู่ประสานกับอีกริสอ๋ออ๋อเอาหายบน map เลย <laughs> ไหนครับกดได้อีกไหมซองจินวูอ่ะ มันทำอะไรไม่เห็นทำอะไรเลยเคลียร์ modifier ก่อนนะฮะเราอันสุดท้ายไปครับอีกรอสนะฮะอันนี้มันเป็น cutscene ให้ดูเฉยๆหรือว่ามันตีจริงๆวะอ๋อใช้ได้ครั้งเดียวต่อแมตช์หนึ่งนะครับอ่าแล้วเกิดว่าเรามาใช้ตอนเนี้ยแบบขายขายวางใหม่ได้ไหมไม่ได้ด้วยนะครับอืมเข้าใจแล้วพอเข้าใจแล้วแต่ summon แบบคุ้มที่สุดก็น่าจะเป็น summon แบบอันพวกนี้ไหมเออไอพวกตัวตัวปกติเนี่ยนะแต่ว่าถ้าจะเอาจากการที่เราฆ่าด้วยก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่นะโอ้ดูดิออกมาเป็นโอ้ ว้าย โหดเกินตัวอะไรไม่รู้โคตรบั๊กเลย ประมาณนี้แล้วกันนะครับ คลิปนี้ทรมานกันมาอย่างสะสมแล้วนะฮะกว่าจะได้ลงนี่ก็น่าจะนานอยู่ครับคลิปนี้เพราะใช้เวลาอัดหลายวันมากครับอัดจริงๆอัดก็ไม่ได้เท่าไหร่หรอกแต่ว่าแบบกว่าจะเล่นให้ครบอะ <laughs> โคตรเหนื่อยเลยครับเหนื่อยมากนะฮะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจในการกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมหลังจากกดไลค์กด subscribe เนี่ยที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปหน้าเลยครับคลิปหน้าคิดว่าจะลงเร็วกว่าเดิมเยอะนะครับเพราะครั้งนี้มันติด quest ซองจินวูนะฮะนานมากนะครับไว้เจอกันใหม่นะบ๊ายบายครับผม